ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip
อ่าเดี๋ยวเรามาอัปเดตเรื่องราวคริปโตกับเอ็ดเวิร์ดกันเลยนะคะสวัสดีค่ะเอ็ดเวิร์ดค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ม่อนและคุณผู้ชมครับ
เชิญค่ะมา
ครับโอ้โหคริปโตเคอเรนซีนะครับ เมื่อคืนนะครับ ก็มีข่าวให้ตกใจนะครับผม เพราะว่า bond yield สหรัฐนะครับก็ขึ้นมา หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทำให้เอ่อทั้งตลาดหุ้นนะครับทางสหรัฐเองนะครับ ก็ร่วงหล่นกันระนาวนะครับผมรวมไปถึงตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับ อย่างบิตคอยน์ครับเมื่อคืนเนี่ยนะครับร่วงหล่นลงมาแตะที่ สามหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์สหรัฐครับ ก็เป็นแค่การร่วงลงมาระยะสั้นประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับ และสุดท้ายเนี่ยนะครับมันก็ดีดขึ้นไปนะครับที่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะ แล้วก็วิ่งกันเอ่อ sideway เล็กๆนะครับ แล้วก็เช้านี้นะครับเมื่อสักครู่นี้เลยแท่งนี้นะครับผมก็ขึ้นมานะครับที่ สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับผมโอ้โหต้องดูนะครับว่าวันนี้นะว่าเฟดเนี่ยนะครับผมจะมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อยังไงบ้างนะครับผมว่าถ้าข่าวออกมา ไม่ดีต่อ บิตคอยน์ นะครับถ้าสมมติว่ามันสวนทาง ไปผิดปกติเนี่ยนะครับผม บิตคอยน์ ก็มีสิทธิ์ที่มันจะร่วงลงต่อไปก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นข่าวที่หลายๆคนคาดการณ์นะครับว่าอาจจะแบบไม่ได้เร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากนักนะครับก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ บิตคอยน์ เนี่ยนะครับผมกลับขึ้นมาก็เป็นได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องติดตามเรื่องข่าวของทางเฟดกันไปนะครับผมก็ตอนนี้ครับราคา บิตคอยน์ ก็คือ สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับก็กำลังบวกเลยนะตอนนี้นะครับแล้วก็ Ethereum ครับตอนนี้อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐครับก็ยังติดลบเล็กน้อยนะครับ Binance Coin ตอนนี้อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์สหรัฐครับก็ติดลบ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Solana ครับ Solana ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐครับติดลบ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ Cardano ครับ Cardano ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ดอลลาร์สหรัฐนะครับผมก็ติดลบ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตลาดไทยครับตลาดไทยโมสักทีเป็นเหรียญครับครับเหรียญครับตอนนี้อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด ครับผมก็บวกขึ้นมา สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ฮะแล้วก็ ยู เอส ดี ที ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสี่ บาท Bitcoin ครับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสองพัน บาทนะครับผมก็อันนี้ก็เพิ่งทำไปประมาณ สิบห้า นาทีก่อนนะครับตอนนี้ก็อาจจะขึ้นแล้วนะแล้วก็ เจ ฟิน ครับ เจ ฟิน ตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าจุดสามสี่ บาทครับแล้วก็ Ethereum กับ Ethereum ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพันห้าร้อยสิบ นะครับผมก็ติดลบ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองฮะ ส่วนเนื้อหาของวันนี้ครับหน้าของวันนี้นะครับก็ Glassnode ครับผมแพลตฟอร์มด้านการวิเคราะห์เกี่ยวกับบล็อกเชนนะครับก็ได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับเกี่ยวกับตัวของ Bitcoin นะครับผมว่าตอนนี้นะครับผมตั้งแต่ช่วงปีใหม่เป็นต้นมานะฮะจำนวนของ Bitcoin ก็มีการขาดสภาพคล่องเพิ่มมากขึ้นนะครับผมก็เป็นการผ่านสภาพคล่องประมาณ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมหรือคิดประมาณ สิบสามจุดสามห้า ล้าน บี ที ซี นะครับผมจาก Bitcoin ที่ไหลเวียนอยู่ทั้งหมดในระบบนะครับผมก็คือการขาดสภาพคล่องนี้ครับก็เรียกว่า Bitcoin ที่ถูกย้ายไว้ในกระเป๋าเงินต่างๆนะครับผมที่ไม่มีประวัติการใช้จ่ายเลยนะฮะแล้วก็อีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่นะครับผมก็เป็น Bitcoin ที่มีการหมุนเวียน ไหลอยู่ในระบบนะครับผมซึ่งเป็น Bitcoin ที่มีการใช้จ่ายมีการแลกเปลี่ยนเป็นประจำก็คือ Bitcoin เป็นพวก Hot Wallet ต่างๆนะครับที่มีการซื้อขายบนแพลตฟอร์ม Cryptocurrency นั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าตัวเลขแบบนี้นะครับเป็นการแสดงให้เห็นว่านักลงทุนเนี่ยนะครับมีพฤติกรรมเก็บสะสมและถือสินทรัพย์ในระยะยาวกันมากขึ้นนั่นเองนะฮะส่วน Ethereum ครับดูเหมือนว่าความนิยมของ เอ็น เอฟ ที บน Ethereum เนี่ยจะกลับมาอีกแล้วนะครับผม คือต้องบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะค่าธรรมเนียมของ Ethereum เนี่ยรู้สึกว่าจะกลับนะฮะมีตัวเลขที่สูงขึ้นมาอีกครั้งแล้วครับผมถ้าเป็นตัวชี้วัดจาก Total Fees Paid ในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับผมก็มองนะครับว่าตอนนี้นะครับ มีการเพิ่มมูลค่าของค่าธรรมเนียม Ethereum นะครับที่จ่ายไปนะฮะแล้วก็มีความเชื่อมโยงกันกับตลาด เอ็น เอฟ ที หรือ Non-Fungible Token นะครับก็ เอ็น เอฟ ที นะก็ถูกสร้างครั้งแรกบน Ethereum นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นตลาด เอ็น เอฟ ที ที่ใหญ่ที่สุดอยู่แล้วนะครับสำหรับ Ethereum นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่า ตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมาเนี่ยนะดูเหมือนว่าการทำ Ethereum เนี่ยก็มี การทำธุรกรรมของ เอ็น เอฟ ที บน Ethereum มีทั้งหมด สองแสนห้าหมื่น รายการเลยนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะฮะแล้วก็ทางประเทศจีนตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีการแบนในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที ด้วยนะครับถึงจีนเนี่ยจะแบน คริปโตเคอเรนซีแบนการใช้จ่ายแบนการถือครองแบนการขุดแต่ว่าในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที แล้วก็ Metaverse เนี่ยทางจีนไม่ได้มีการแบนแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าจีนเนี่ยก็มีโครงการต่างๆออกมาเกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที ด้วยนะครับผมแล้วก็ยังบอกนะครับว่า เอ็น เอฟ ที เนี่ยยังถือว่าเป็นเรื่องถูกกฎหมายในประเทศจีนนะครับและจีนเนี่ยก็กำลังพัฒนาโลก Metaverse ของตัวเองด้วยนะครับผมก็เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยค่าทำธุรกรรมบน Ethereum สูงมากแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ทางรัสเซียครับทางรัสเซียก็มีการประกาศออกมานะครับคือก่อนหน้านี้ทางรัสเซียนะครับก็ดูเหมือนไม่ค่อยชัดเจนในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับล่าสุดเนี่ยผู้ว่าการธนาคารกลางของรัสเซียครับก็ได้มีการออกมาประกาศนะครับว่าทางธนาคารกลางมีแผนที่ กีดกันนะครับไม่ให้ประเภทประเทศนะครับได้ใช้ระบบการเงินใดๆเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเลยนะครับผมคือตอนนี้เนี่ยทางรัสเซียออกมาบอกนะครับว่าไม่ให้ใช้คริปโตเคอเรนซีในการเข้ามายุ่งเกี่ยวกับระบบการเงินเลยนะฮะแต่ว่ารองผู้ว่าการธนาคารก็ออกมาบอกนะครับว่าการลงทุนในคริปโตยังเป็นเรื่องถูกกฎหมายในรัสเซียนะครับแต่มีข้อแม้ข้อเดียวนะครับว่านักลงทุนเนี่ยจะต้องลงทุนผ่านบริษัทต่างประเทศเท่านั้นนะครับ ยกตัวอย่างนะว่าถ้าประเทศไทยเราออกกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Bitkub สั่งสิบเมกพวกนี้เจ๊งหมดครับผมก็คือเราจะต้องไปลงทุนผ่าน Binance เท่านั้นนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับก็ทางรัสเซียนะก็ค่อนข้างลำบากเลยนะครับสำหรับนักลงทุนฮะก็ต้องมุดไปต่างประเทศกันเลยนะครับตอนนี้นะ แล้วก็กรมสรรพากรนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะก็มีข่าวกันนะเกี่ยวกับกรมสรรพากรนะครับว่าเอ้ยเรื่องเก็บภาษีจะเอายังไงกันแน่นะครับว่าจะมาเก็บทุกๆ transaction อย่างเงี้ยนะครับมันไม่เป็นธรรมต่อนักลงทุนนะครับและตัวข้อกฎหมายเนี่ยมันก็ไม่คล้องจองกับการปฏิบัติเลยนะครับว่าหลักการปฏิบัติเนี่ยมันไม่สามารถทำได้นะครับกรมสรรพากรก็บอกจะไปคุยกับ Exchange นะว่า Exchange เนี่ยยื่น transaction เนี่ยในแต่ละ transaction นะครับผมว่าจะต้องยื่นนะครับคือ exchange ก็ออกมาโต้แย้งนะครับว่าจะไปทำได้ยังไงนะมันไม่มีใครไปทำอย่างนั้นได้นะครับผมเราจะไปรู้ได้ยังไงนะครับว่าต้นทุนของนักลงทุนเนี่ยกำไรขาดทุนมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้มีการสั่งเลยนะครับว่าให้กรมสรรพากรเนี่ยเร่งสร้างความชัดเจนในเรื่องของหลักเกณฑ์การคำนวณภาษีจากกำไรการขายหรือการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลให้แก่นักลงทุนและประชาชนเลยนะครับผมซึ่งทางคุณเอกนิติอธิบดีกรมสรรพากรเนี่ยก็บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทางกรมสรรพากรก็กำลังเร่งดำเนินงานนะครับผมหารือเกี่ยวกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเลยนะครับผมในการคุยกันกับทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลตแล้วก็มีการฟังความเห็นจากภาคเอกชนต่างๆนะครับก็คืออาจะเป็นพวก exchange ต่างๆนั่นแหละนะฮะแล้วก็จะต้องมาปรับแนวทางในการปฏิบัติการเก็บภาษีของสินทรัพย์ดิจิตอลนั่นเองนะครับเพราะว่ามันต้องให้เกิดความเหมาะสมนะฮะก็ให้ คือด้วยกฎหมายเนี่ยนะครับกฎหมายเนี่ยมันก็ออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับเป็นพรกสินทรัพย์ดิจิทัลซึ่งแน่นอนครับว่ากฎหมายในปีนั้นเนี่ยมันยังไม่สอดคล้องกับปัจจุบันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเพียงไม่กี่ปีเนี่ยโลกมันก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับ หลายๆฝ่ายก็ต้องมาประชุมมาคุยกันนะครับว่าจะปรับข้อกฎหมายกับการเก็บภาษีอย่างไรนะครับให้เป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนั่นเองนะครับเพราะว่ากรมสรรพากรก็ยังคงยึดแนวทางในการถือเอาผู้เสียภาษีเป็นศูนย์กลางนะครับก็คือจะพร้อมที่จะหาแนวทางปฏิบัติเพื่อสร้างความเป็นธรรมให้แก่นักลงทุนแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องจากการถือครองแล้วก็ได้รับประโยชน์จากคริปโตเคอเรนซีนั่นเองนะครับเพราะว่า แน่นอนครับว่าตอนนี้รัฐบาลก็บอกนะครับว่ารัฐบาลจะไม่กีดกันคริปโตเคอเรนซีเลยนะครับผมจะเสริมสร้างนวัตกรรมการเงินตัวนี้นะครับแต่ว่าจะต้องไม่กระทบระบบการเงินของประเทศนั่นเอง ดิสนีย์ก็ได้มีการจดสิทธิบัตรสวนสนุก Metaverse เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ตอนนี้นะครับทางดิสนีย์เนี่ยก็ได้มีการจดสิทธิบัตร Virtual World Simulator นะครับในสถานที่จริงตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับนั่นทำให้ตอนนี้นะทางดิสนีย์นะครับผมจะมีเทคโนโลยีที่จะอำนวยความสะดวกนะครับในการใช้ Augmented Reality หรือ เอ อาร์ โดยไม่ต้องใช้ชุดหูฟังนะครับผมก็คือจะเป็นโลก Metaverse หรือว่าเราเนี่ยไม่ต้องใส่แว่น วี อาร์ นะครับผมแต่ว่าทางผู้ใช้เนี่ยนะครับก็จะสามารถใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยแล้วก็ฉายตัวเอฟเฟกต์ ทรี ดี ไปที่กำแพงจอสีขาวหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้นะครับมันก็จะ แสดงผลต่างๆนะครับผมบนโลก Metaverse คือเราไม่ต้องใส่แว่นแล้วนะเราก็จะเห็นเป็นภาพจริงๆนะครับผมซึ่งทางดิสนีย์ตอนนี้เนี่ยก็กำลังพัฒนาตรงนี้นะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับก็ มีผู้ชายรายหนึ่งนะครับผมก็ ผู้ชายรายหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็ได้มีการทำเครื่องขุดคริปโตนะครับผมมีการขุดบิตคอยน์แล้วก็อีเธอเรียมครับแต่ว่าเครื่องขุดที่เขาใช้เนี่ยใช้เทสลาครับเป็น Tesla Model ทรีเลยนะครับผมซึ่งเขาบอกนะครับว่าสามารถทำกำไรได้ด้วยนะเขาบอกเลยนะว่าสามารถทำกำไรเนี่ยนะฮะจากการขุดบิตคอยน์แล้วก็อีเธอเรียมด้วยรถเทสลาเนี่ยประมาณแปดร้อยดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนนะครับก็ยังไม่ได้เยอะมากนะครับผมแต่ว่าก็เป็นการขุดที่ค่อนข้างคุ้มนะฮะเขาบอกนะครับว่าได้เชื่อมต่อกับหน่วยประมวลผลกราฟิกหรือ จี พี ยู นะฮะโดยตรงมอเตอร์ไฟฟ้าของอ่าโมเดลทรีเลยนะครับผมแล้วก็เรียกใช้สคริปต์การขุดคริปโตเคอเรนซีด้วยความช่วยเหลือของตัวคอมพิวเตอร์บนรถยนต์นั่นเองนะครับผมซึ่งเขาก็บอกนะครับว่ามันก็คือคอมพิวเตอร์ที่มีล้อนั่นแหละฮะมันง่ายมากเลยที่จะแฮกเข้าไปในระบบของคอมพิวเตอร์คันนี้แล้วก็ขุดคริปโตเคอเรนซีออกมานั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Crypto Gossip วันนี้ครับ อ่าเสียงเสียงไม่ได้ยินเลยครับผมพี่มอน ครับไม่ได้ยินครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมระบบเสียงอาจจะมีปัญหานะฮะ ก็เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมก็สามารถทักทายกันมาได้นะฮะ คุณอาคมนะครับก็บอกว่าไป Binance กันหมดนะครับผมตอนนี้ก็โห ก็ ตามโซเชียลนะครับโซเชียลตอนนี้เขาบอกนะครับว่าน่ากลัวนะครับกรมสรรพากรฮะกรมสรรพากรก็ตอนนี้ก็บอกนะครับว่าก็กำลังฟังเสียงประชาชนนะครับผมตอนนี้เนี่ยเรา exchange ต่างๆนะครับก็ได้มีการเข้าไปประชุมกับทางกรมสรรพากรไปแล้วนะครับซึ่งทางกรมสรรพากรนี่ก็ยินดีนะครับที่จะรับฟังและก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามนะครับเพราะว่าตัวข้อกฎหมายเนี่ยมันก็ยังไม่สอดคล้องกันกับการปฏิบัติในยุคปัจจุบันนะครับผมซึ่งก็ต้องดูกันไปนะครับว่าจะทำยังไงนะครับคือการเสียภาษีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับผมแต่ว่า สิ่งที่เขาไม่พอใจกันก็คือมันก็เกินไปนะครับถ้าสมมติว่าเราเนี่ยขาดทุนแล้วและยังจะต้องมาเสียให้ทางกรมสรรพากรอีกเด้งหนึ่งนะครับผมแต่ว่าในอีกทางหนึ่งเนี่ยทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับก็มีการจัดเก็บภาษีเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเช่นกันในการจัดเก็บภาษีคริปโตเคอเรนซีในสหรัฐเนี่ยก็คือถึงแม้ว่าเราจะมีกำไรแล้วเราก็มาขาดทุนทีหลังเนี่ยนะครับเราก็สามารถเอามาหักลบกันได้นะก็คือต้องดูพอร์ตโดยรวมนะว่าพอร์ตโดยรวมเนี่ยเราบวกหรือติดลบนะครับถ้าติดลบเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเสียภาษีนะครับแต่ถ้าบวกก็เสียภาษีกันไปนะฮะแล้วก็ถ้าใครเนี่ยขาดทุนก็สามารถเอามาลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาประจำปีได้อีกด้วยนะครับผมปีละไม่เกิน สามพัน ดอลลาร์สหรัฐนะฮะถึงแม้เกินเนี่ยนะครับในปีต่อๆไปเนี่ยก็สามารถทดกันต่อไปได้นั่นเองนะครับผม ครับพี่ม่อนครับ ยังไม่ได้ยินครับผม ยู เอส เอ ไม่มี withholding tax ครับเอสนะคุณอาคมก็มีคอมเมนต์เข้ามานะครับผม คุณอาจารย์สรรพากรเริ่มยอมถอยหนึ่งเก้านะครับอ่าคราวนี้ก็ต้องต้องถอยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าการปฏิบัติเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะอ่าพี่ม่อนมาแล้วนะครับก็คือกรมสรรพากรก็ต้องยอมนะครับว่าในหลักการปฏิบัติเนี่ยมันไม่สามารถทำได้จริงๆนะในการเก็บภาษีแบบนั้นนะครับผมเพราะว่าข้อกฎหมายมันก็กำหนดมาอย่างนั้นนะอ่ะ
นะ โอเคอ่ะ ค่ะ
ต้องดูกันไปครับว่าผลสรุปนะครับจะเป็นยังไงนะในเรื่องของการเก็บภาษีนะครับแต่ว่าเก็บก็ดีกว่าไม่เก็บแล้วกันนะครับเราก็ save save ตัวเองไว้นะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
อ่าได้ค่ะอ่าขอบคุณนะฮะเอ็ดเวิร์ดกับเรื่องราวข้อมูลความรู้นะฮะที่เอามาเล่าให้พวกพี่พี่ฟังนะฮะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับพี่ม่อนและคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะเราก็ติดตามความรู้กับคุณเอ็ดเวิร์ดนะฮะก็อย่าลืมนะฮะสำหรับนักลงทุนที่สนใจเรื่องราวของคริปโตลงทุนได้จริงหรือก็ยังเป็นคำถามที่ต้องการรู้นะฮะนักลงทุนสำหรับข้อมูลตรงนี้นะฮะใครที่สนใจก็อย่าลืมนะฮะคริปโตลงทุนได้จริงหรือกับอาจารย์ตามพิริยะสัมพันธรักษ์นั่นเองวันเสาร์อาทิตย์ที่ สิบห้าถึงสิบหก มกราคมนะฮะสองวันเต็มๆนะสองวันในราคาพิเศษเท่านั้นเอง เก้าพันห้าร้อย บาทแล้วก็จะมีหนังสือด้วยนะฮะอ่าก็เป็น บิตคอยน์นะ
ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip.